สวัสดีครับ วันนี้ Bike Life จะพาไปโรงคั่ว 26 นะครับ เป็นร้านที่เราไปซื้อเม็ดกาแฟครับผม โอเค ไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าวัดมะพร้าวเก่าครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับ น่าจะชื่อทานดารานะครับลำธารอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มาถึงที่โรงคั่วแล้วครับโรงคั่ว 26 ครับผม อยู่ศรีราชานี่เอง อันนี้ก็จะเป็นมุมนะครับที่ เดินเข้าไปที่โรงคั่วนะครับ นี่ก็มีเครื่องคั่วนะครับผม เจอเครื่องคั่วก่อนนะครับ แล้วก็นี่ครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอยครับผม
ปอยนะครับ อันนี้ชื่ออะไรครับโรงคั่วเลย
ครับ โรงคั่ว 26Coffs Specialty Coffee Roaster ครับผม
ครับ มีอะไรบริการบ้างครับ
หลักๆเราก็จะเป็นเมล็ดกาแฟคั่วนะฮะ
ครับ
ก็จะเน้นพวกเมล็ดกาแฟ Specialty ก็จะเป็นเมล็ดกาแฟของต่างประเทศพวกเอธิโอเปียโคลัมเบียคอสตาริกาฮอนดูรัส
โอ้เยอะเลย
ใช่ครับผมก็โดยรวมแล้วของเรามีประมาณ
อัน
นับประมาณ80กว่าตัวครับ
โอ้โห
ตอนนี้
ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
ครับ <laughs> เปิดมา3
<laughs> อันนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่
ปีแล้วครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับ
นี้ผมลองฮอนดูรัสมาแล้วและเยี่ยมมากนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ ขออนุญาตถามนะครับว่า
ครับ
พี่เริ่มต้นมาคั่วได้ยังไงอะครับผม
เริ่มต้นจากความชอบกาแฟก่อนนะครับผมแล้วก็ดื่มกาแฟมาเรื่อยพอผ่าน
ครับ
พอถึงช่วงที่มีโควิดนะฮะ
ครับ
ก็เริ่มมาศึกษาว่า เราไม่สามารถที่ไปดื่มกาแฟข้างนอกได้นะ
ครับ
ก็เลยเริ่มซื้ออุปกรณ์เครื่องมือมานะแล้วก็มาทำดื่มเองนะ
ครับผม
แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มศึกษาว่าเฮ้ยเมล็ดเนี้ยเขาคั่วอะไรยังไงนะ
ครับ
ก็เลยซื้อเมล็ดที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น green bean หรือว่าสารที่ยังไม่ได้คั่วมาลองคั่วนะ
ครับ ครับ
แรกเริ่มเดิมทีก็คั่วโดยใช้กระทะนะฮะ ใช้กระทะคั่วนะฮะคั่วครั้งแรกเฮ้ยมันอร่อยนะ
อ๋อใช้กระทะเลย ครับ
รสชาติดีเลย พอครั้งที่สองครั้งที่สามปรากฏว่ามันไม่อร่อยเหมือนที่เคยทำครั้งแรก
อ๋อ ครับผม
นะฮะก็เลยมาศึกษาเอ๊ะทำไมมันถึงไม่อร่อย
ครับ
ก็เลยมาดูว่าอุณหภูมิเวลาที่เราใช้เนี่ย ทำยังไงให้มันคั่วได้นิ่มขึ้นนะ ก็เลยมาศึกษาต่อก็เริ่มต้นซื้อจากหม้อคั่วที่เป็นมือหมุนนะฮะ
อ๋อหม้อครับ
ทีนี้มือหมุนพอเริ่มคั่วมันก็ดีขึ้นระดับหนึ่ง
ครับ
แต่มันก็ยังไม่ดีพอนะ
ครับ
ก็เลยซื้อ option ซื้อมอเตอร์ซื้อเทอร์โมมิเตอร์อะไรมาจับ นะก็ดีขึ้นระดับหนึ่งนะแต่ปัญหาคือก็มาเจอว่ามันก็ติดกลิ่น
อ๋อครับ อ่ะ
smoke ติด
อืม
ความไม่นิ่งก็ยังมีอยู่นะ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจลงทุนซื้อเป็นเครื่องนะฮะ
ครับ
เดิมทีก็จะเป็นเครื่อง ขนาด 6 กิโลนะก็จะเน้นคั่วเป็น
ครับผม
mass นะฮะ
ครับ
แล้วก็ฝั่ง specialty ก็ได้ซื้อตัวหมูดำ
ครับ
นะหมูดำก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ไว้คั่ว specialty เป็นหลักนะฮะ
ครับ
พอผ่านมาสักระยะหนึ่งก็มองว่า เราน่าจะมาสาย specialty นะฮะ
ครับ
ก็เลย ตัดสินใจเปลี่ยนนะก็จะเป็น HD Roaster นะตัวนี้จะเป็นตัวเล็กMS 6G นะฮะตัวนี้ก็คั่วได้ 800 กรัม ก็จะเน้นคั่ว Specialty นะฮะ
ครับ
ส่วนตัวใหญ่ก็จะเป็น L2S นะ L2S ตัวนี้ก็จะเน้นคั่วเป็น Mass นะฮะซึ่งหลักๆเมล็ดที่เราใช้ก็จะเป็นเมล็ด ฝั่งบราซิลนะก็จะคั่วเป็น mass ส่งขายอยู่ รวมถึงพวกลาวโบลาเวนต่างๆนะฮะ
ครับ
ส่วนเมล็ด Specialty เนี่ยเราก็คั่ว หลักๆก็จะเป็นพวก โคลัมเบียนะฮะ เป็นพวกฮอนดูรัส พวกเอธิโอเปียอะไรต่างๆนะฮะเราก็จะใช้เมล็ดเราจะใช้เครื่องคั่วตัวเล็กนี่เป็นตัวคั่วเป็นหลักนะครับ ทำโรงคั่วมาก็เข้าปีที่ 3 แล้ว
ครับ
นะฮะ ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษาไปตอนนี้ก็ ค่อนข้างมั่นใจในคุณภาพที่เราทำแล้วว่าเราสามารถที่จะคั่วอย่างหนึ่งก็คือเราได้มีการไปอบรม แล้วก็ Certify นะฮะเป็นในส่วนของ Advanced Sensory Skill นะฮะเพราะว่าตรงนี้เราจะพิสูจน์ได้ว่าเมล็ดที่เราคั่วเนี้ยเป็นเมล็ดกาแฟที่ดีพอหรือยังนะหลังจากเราคั่วเสร็จเราจะมีการ cupping นะฮะ cupping ก็คือว่าเป็นการชิมกาแฟเนาะ cupping อย่างเดียวไม่พอเรามีการ brewing ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการ drip นะฮะการสกัดโดยใช้เครื่อง espresso machine นะหรือ manual espresso อย่างเช่นพวก robot เราก็มีการทดลองทำ รวมถึงไม่ว่าจะเป็น เมนูอเมริกาโน่นะฮะ เมนูที่ผสมนมนะพวกคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่อะไรต่างๆ เราก็มีการ ทดสอบ
ครับ
โดยการ brewing ด้วยเช่นกันเพื่อเราจะได้รู้ว่าเมล็ดกาแฟที่เราคั่วเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรยังไงบ้าง
อืม
เหมาะกับเมนูประเภทไหนบ้าง
ครับ
นะครับ ก็โรงคั่วของเรานะฮะก็ทำที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ เราทำในหมู่บ้านนะฮะเริ่มต้นเนี่ยเราตั้งชื่อเราว่าเป็น Home Cafe Roastery นะฮะเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นภาพว่าเราทำอยู่ในหมู่บ้าน การเดินทางมาเนี่ยลูกค้าก็สามารถเดินทางมาที่อำเภอศรีราชานะฮะสามารถค้นผ่าน Google Map ได้โดยใช้ชื่อว่า 26 Coff COFFS นะครับ ลูกค้าก็จะเจอนะฮะว่า location นี้จะอยู่ในหมู่บ้าน ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าอยู่ในหมู่บ้าน ก็สามารถเข้ามาในหมู่บ้านได้เลย แล้วก็ สามารถสอบถามรปภตำแหน่งที่ตั้งของร้านได้เลยนะครับ
ขอช่องทางการติดต่อเบอร์โทร Facebook หน่อยครับ
ช่องทางนะก็จะมีเพจนะเพจก็จะเป็น 26 Coff นะฮะลูกค้าก็สามารถ search ผ่าน Facebook ได้เลย
ครับ
นะครับ รวมถึงในส่วนของ Line เราก็จะมี Line Official นะฮะ
ครับ
Line Official ก็จะชื่อ 26 Coff เช่นกันนะครับ ส่วนเบอร์โทรนะฮะก็จะติดต่อทางเราได้โดยตรงก็คือเบอร์ 094ฮะ929 1974 นะครับ
โอเคครับขอบคุณพี่มากคร
ครับ ขัอบคุณครับ
บ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกับการมารับเม็ดกาแฟที่โรงคั่ว 26 นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ